ไฮโซหนุ่มพันล้านพร้อมหน้าครอบครัวอบอุ่นแต่ไร้แววนางเอกดัง เป็นอีกคู่ที่คบหาดูใจกันมาหลายปีแล้วสำหรับแมทภีรนีย์กับสงกรานต์เตชะณรงค์ ทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักๆออกมาให้เห็นเรื่อยๆแม้จะไม่บ่อยมากนึกแต่ความรักก็แฮปปี้ ล่าสุดวันที่ สิบสาม เมษายน ทางด้านของสงกรานต์ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าสุดอบอุ่น และในวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของสงกรานต์ด้วยเช่นกัน โดยในภาพนี้ประกอบไปด้วยคุณแม่ คุณสงกรานต์ น้องปีใหม่ คุณภูผา คุณมิ้นท์ชาลิดาและครอบครัวเว้นแต่นางเอกดังหวานใจสงกรานต์อย่างแมทภีรนีย์ และเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของเมดก็พบว่าเธอเช็คอินที่ทะเลกำลังพักผ่อนนั่นเองค่ะ